สวัสดีค่ะเข็มค่ะ มันอ้วนขึ้นนะเธอ
ยังไง วันนี้มาดูแลผิวหน้ามาทำโปรแกรมอะไรที่ The KLINIQUE คะ
ว่าจะมาทำ Thermage นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกว่าหน้าอ้วนขึ้นแล้วเราก็ทำงานหนักทำงานเยอะอะไรเงี้ยก็พักผ่อนแบบบางทีแบบตื่นตีห้า เสร็จสี่ทุ่มชั่วโมงการทำงานของร่างกายเราอาจจะเพี้ยนๆอ่ะก็เลยเออมาให้คุณหมอช่วยดีกว่า
แล้วกับโปรแกรม Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ นี่คือครั้งแรกเลยไหมคะ
คิดว่าเคยทำมาหลาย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 นานมากแล้วแล้วถึงว่าเครื่องมันคงพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นแบบรุ่นแรกๆอะไรเงี้ยที่ทำอย่างเงี้ยตอนนี้เครื่องคงพัฒนาขึ้นเขาบอกว่าทำแล้วไม่เจ็บ
ปกติดูแลผิวหน้าตัวเองยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะทามอยเจอไรเซอร์ประมาณแค่นั้นน่ะ โบเบอร์อะไรก็ไม่ได้ฉีด
ไม่เคยโดนเข็มจิ้มเลยครั้งแรก
โดนแต่อย่างอื่นจิ้มได้ป่ะเข็มไม่โดนนะ
ไม่เข็มไม่โดนว่านอกจากดูแลหน้าแล้ววันนี้มาดูแลรูปร่าง
คือขายาวแขนยาวอันนี้ยอมรับ
ค่ะ
แต่ด้วยแบบมันก็จะต้องมีนิดหน่อยเนาะตามภาษาผู้หญิงเนาะชานมไข่มุกอย่างเงี้ยแล้วก็กินกันทุกวันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบส่วนเกินบางส่วนที่เราค่อนข้างกังวลเดี๋ยวก็จะดูว่าคุณหมอทำอะไรให้เราได้บ้าง ที่นี่เครื่องเยอะอยู่นะหลายๆคนคงแบบเฮ้ยคลินิกอาจจะมีเยอะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกว่าคุณหมอที่เก่ง เครื่องแท้ความชำนาญของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ฝาก The KLINIQUE ไว้ด้วยนะคะ